เช็ค
แต่เขาต้องมาเปิดให้เราไง อภิสยา อภิสยา
อภิษยากร
แปลว่า
แปลว่าจำไม่ได้แล้วพระตั้งให้
เอ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง By มั่งมีสุขภาพดีมีสุขนะคะ วันนี้พามานั่งริมน้ำเจ้าพระยาอีกแล้วนะคะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างทักทายกันบ้างนะคะทุกคน อยู่ไหน อยู่สะพานพระราม7
นนทบุรี
นนทบุรีค่ะ สะพานพระราม7นนทบุรี หลังจากทานข้าวอิ่มหนำสำราญก่อนจะกลับบ้านก็ขออนุญาตทักทาย FC นะคะ น้องหมวย น้องหมวยไปเอาผักกลับมาหรือยัง น้องหมวยนี่ไปเอาผักกลับมาหรือยังลูก นี่ให้ดูไฟสวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณซัมซุงมาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆกัน วันนี้มาร้านโอยัวเทเลสนะคะ เดี๋ยวจะพาชมร้านร้านน่ารักมากเลยอันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมาด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งสวัสดีค่ะ brand ambas ของเรานะคะ ผู้ที่ลดไป 11 กิโลภายใน 2 เดือนครึ่งเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณนาคนครมาชมบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะคะ คุณซัมซุงขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันเนาะค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาตอนนี้เนาะมาชมวิวด้วยกันค่ะ คุณน้องหมวยนิดสวัสดีครับพี่นานครทักทายน้องหมวยเนาะจ้ะร้านเนี้ยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนชื่อร้านโอยัวร้านโอยัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงสะพานพระราม7พอดีเลยค่ะเนี่ยทุกคนนี่สะพานพระราม7เห็นไหมคะเห็นป้ายสะพานไหมคะสะพานพระราม7นะคะค่ะ แล้วก็มีบรรยากาศดีมากนะคะ ให้ดูวิวรอบๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปถ่ายโดนคนไม่ได้เนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ร้านสวยมากนะคะ นี่คนนี้คือพี่ธานนะ คะพี่ธันนี่แบร์ของเรานะคะพี่ธันยิ้มหวานเลย แล้วก็คนสวยของเรานะคะค่ะ วันนี้ทุกคนพักผ่อนอยู่ที่ไหนกันบ้างคะเล่าให้ฟังกันบ้างเนาะนี่ลมแรงมากนะคะทุกคน พี่ชูศักดิ์สวัสดีค่ะพี่ชูศักดิ์นะคะพี่ชูศักดิ์เนาะ
กวีนิพนธ์ของเรามาไหมวันนี้
กวีนิพนธ์มาไหมเนาะกวีนิพนธ์ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ชื่ออะไรนะ
คุณสิริสวัสดีค่ะมาอยู่มาชมบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันค่ะ
เมิดแล้ว เมิดละกา ขอบคุณค่ะ
นี่นะเดี๋ยวจะพาชมนี่
ขอสไปเพิ่มด้วยนะหนู
สวยไหมให้ดูสวยไหมคะสวยไหมคะ
เพิ่มค่ะ
พี่พรสวัสดีค่ะพี่พรนี่ค่ะโหลมเย็นมากเลยนะคะตอนเนี้ยเมื่อตอนหัวค่ำฝนตกด้วยนะคะ ตอนหัวค่ำฝนตกด้วยนะคะเนี่ยค่ะ คุณน่านครก็ทักทายคุณสิรินะคะ ค่ะ น้องสิริก็ทักทายหมวยนิดนะคะดูสิคะลมแรงมากดูจากธงบนสะพาน ดูสิคะทุกคนอากาศดีมาก สะกดคำว่าพักผ่อนไม่เป็นแล้วค่ะพี่อ้อมสู้ๆนะคะหมวยนิดนะคะทุกคนก็ต้องทำงานนะคะเราจะต้องผ่านทุกๆอุปสรรคไปด้วยให้ได้เลยนะคะน้องหมวยนิดพี่เป็นกำลังใจให้เสมอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อมก็เดินทางอีกแล้วแต่วันนี้เนี่ยพี่มาคุยงานแล้วก็ทานข้าวนิดนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปทำงานต่อเนาะเดินทางค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศริมน้ำ แสนสวยค่ะ
คุณมีให้ดูแม่น้ำเปลี่ยนสี
ค่ะ แม่น้ำเปลี่ยนสีค่ะ
ใช่นั่นไงแม่น้ำเปลี่ยนสีได้
นี่ค่ะ แกแม่น้ำเปลี่ยนสีได้เห็นไหมคะสวยไหมคะทุกคน
สวยค่ะ
สวยไหมคะโทรศัพท์พี่อ้อมจะหล่นน้ำไหม
<laughs> ไม่สิพี่อ้อมพี่อ้อมต้องไม่หล่นนั่นแหละแม่น้ำเปลี่ยนสี
<laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะสวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะ
ไม่ต้องไปถึง
ใช่คุณแนนซี่สวัสดีค่ะอุ๊ยดีใจจังเลยตื่นมาตอน8 โมงเช้าเนาะเจอพอดีเลยคุณแนนซี่สวัสดีค่ะ
เราสวยไหม
นะคะสวยไหมคะสวยไหมคะมีผู้หญิงแอบอยู่หลังไฟสวยไหมคะพี่นานครผู้หญิงคนนี้สวยไหมคะ อ๋อพี่อ้อมอยู่ที่ร้านโอยัวเดอะเทอเรสตรงพระราม7ค่ะน้องแนนซี่
พระรามเจ็ด
ถ้าโอกาสหน้ามาเมืองไทยก็แวะมานั่งได้นะคะลมเย็นมากริมแม่น้ำ
ชวนพี่มาด้วยนะ
ชวนพี่ด้วย <chuckles> ค่ะสวยไหมคะทุกคนนี่ไงสวยมากเลยเห็นอะไรไหมคะ
เดี๋ยวรถไฟฟ้าจะมามาแล้วมาแล้วนู่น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 
รถไฟฟ้ามาค่ะนี่นะคะ
รถไฟฟ้าสายสีแดง
รถไฟฟ้า สายสีแดงวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะคะทุกคนนะคะตอนนี้เรามาดูแม่น้ำเปลี่ยนสีกับผู้หญิงเปลี่ยนใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้หญิงเปลี่ยนหุ่นไหม
<laughs> ผู้หญิงเปลี่ยนหุ่นใช่
ใช่
อ๋อแม่น้ำเปลี่ยนสีกับผู้หญิงเปลี่ยนร่าง <chuckles> สวยค่ะอยากให้ทุกคนชมด้วยกันก็เลยขออนุญาตขึ้นไลฟ์นะคะจริงๆแล้วแบตใกล้จะหมดอีกแล้ว
พี่อ้อมอยากชวนทุกคนมา
แต่ อยากชวนทุกคนมาเนาะที่นี่บรรยากาศดีมากเลยถ้ามีโอกาสก็อยากจะพามานั่ง
อยากมาไหม
อยากมากันไหมคะทุกคน
อยากมาทำยอดขายเยอะๆ
<chuckles>
เดี๋ยวพี่ชงให้
ตัวแทนมีไหมคะในนี้ <chuckles> ใครเป็นตัวแทนขายยกมือขึ้น
พี่
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พรคิดถึงเสมอเลยนะคะคิดถึงจริงๆนะคะ ดีใจนะคะที่พี่พรเข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อมเนาะก็มาชมน้ำสวยๆด้วยกันค่ะใช่พี่อ้อมก็สวย <chuckles> พี่อ้อมที่ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเพื่อนพี่อ้อมค่ะชื่อว่าพี่ตุ๊กนะคะพี่ตุ๊กเนี่ยเขาอยู่ช่อง
เจโก้จังแฟมิลี่
เจ๊โกะจังแฟมิลี่ไปติดตามได้นะคะเขามีความมุ่งมั่นในการ ลดหุ่นนะคะลดรูปร่างนะคะจาก
105.5
105.5เนาะตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ค่ะ 95.5
95.5นะคะเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นมากเลยนะคะจาก
ลดด้วยอะไรจ๊ะเวลากินก็มุ่งมั่น
ลด ใช้อะไรเป็นตัวช่วยคะคุณ
อะไรเป็นตัวช่วย เอ๊ะเขาชื่ออะไรนะใครจำชื่อได้บ้างอ่ะ
ใครทราบมั้งคะว่าเขาใช้อะไรเป็นตัวช่วย
เออ นั่นดิเออ
โอ้ค่ะขอบคุณนะคะ
เราว่าต้องมีคนรู้แหละ
ขอบคุณสำหรับหัวใจสีแดงๆ3ดวงนะคะ กำลังใจความรักนะคะขอบคุณมากๆเลยเนี่ยก็เลยอยากจะให้ชมน้ำสวยๆ ของสะพานพระราม7แล้วก็ผู้หญิงเปลี่ยนร่างคนนี้นะคะจากหุ่นหมีตอนนี้เป็นหุ่นหมูเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นหุ่นหนูให้ดูนะคะ <chuckles>
ตัวช่วยจ้ะ
ค่ะ ลดแล้วส่งมาให้พี่นะคะลดแล้วส่งมาให้พี่นะคะ
ส่งชุดเหรอคะ
อ๋อพร้อมเอสค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
พร้อมเอสเก่งมากเก่งมากนี่ค่ะนี่ค่ะ
พร้อมเอสเก่งมากค่ะ
เราดื่มเอ้ยเรากินจริง
ขอบคุณค่ะน้องแนนซี่พี่อ้อมมาอยากจะไลฟ์สดบ่อยๆแต่ว่าพี่อ้อมอะไม่ค่อยมีเวลานะคะ พี่อ้อมตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตค่ะ
เรามีหลายหัว
มีอะไรพี่อ้อมเป็น
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่อ้อม
รถไฟมาอีกแล้วค่ะทุกคน
ไหนวะได้ยินแต่เสียง
ไม่มีค่ะโดนหลอก
รอสิรอสิ
โดนหลอกทุกคนอยากเห็นร้านแต่ไม่ได้เพราะเดินเข้าไปน่ะข้างในอ่ะมันจะสวยมากเลยนะร้านเขาเก๋มากแต่ว่าคนเยอะค่ะเดี๋ยวเราจะไปโดน เพราะอะไรนะกฎหมายอะไรนะคะทุกคนกฎหมายอะไรนะคะ
ลิขสิทธิ์
อ๋อน้ำหนักลดแล้วจริงๆโอ้ยพี่พรไม่ต้องลดแล้วน้ำหนักอ่ะพี่พรตัวเล็กนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ค่ะรถไฟมาอีกแล้ว
นึกว่าอยู่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
เรานึกว่าเราอยู่ที่ โอ้อากาศลมเย็นมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้พี่อ้อมก็หนังท้องตึงแล้วนะคะแล้วก็หนังตาก็เริ่มหย่อนด้วย ดูดิสวยไหม ขอบคุณมากๆค่ะน้องแนนซี่พี่จะดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องเขาอยู่ประเทศน้องแนนซี่อยู่ประเทศอะไรนะคะพี่ขอโทษ
น้องอยู่ไหน
อยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศต้องดูแลสุขภาพอย่างมากเลยเพราะ
น้องบอกว่าตื่นมา8 โมงเช้าเจอไลฟ์พี่อ้อมพอดีดีใจมากพี่อ้อมก็ดีใจนะคะ
ค่าหมอแพง
ค่ะน้องแนนซี่สวยตัวเล็กนิดเดียว
เออน่าเอ็นดู
น้องแนนซี่เป็นหมออยู่แล้ว
เอาจริงดิคุณหมอแพง คุณหมอมารักษาด้วยอกหัก
<laughs> จ้า <chuckles>
อ๋อน้องเป็นหมออยู่ไหนนะ
ไม่ จำไม่ได้ โอ้ยนี่ดูสิคะ
ก
น้ำระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะ
พข คอนโทรอยู่
อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยกันนะคะอยากให้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนาะ เนี่ยค่ะอยากให้มาเห็นด้วยกัน ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะทานข้าวเย็นอ๋อเป็นหมอรักษาใจอยู่แคนาดาค่ะอยู่แคนาดาจ้ะ <chuckles> เป็นคุณหมอรักษาใจ <chuckles> น่ารักจริงๆเลยค่ะ นะคะเนี่ยค่ะอยากให้เห็นภาพนี้ด้วยกันเพราะว่าพอสวยอะค่ะก็เลยนึกถึงทุกคนนะคะคงอยากจะมานั่งชมแบบนี้ด้วยกันหมวยนี้ชมผ่านจอโทรศัพท์ไปก่อนเนาะสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะสู้ๆนะคะเข้มแข็งนะคะหมวยนิดเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะจ้ะ อืมนี่นะคะสวยใช่ไหม ค่ะขอบคุณทั้ง18ท่าน14ไลค์ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของพี่อ้อม by มั่งมีสุขภาพดีมีสุขชื่อยาวๆแต่ก็อยากให้จำกันได้นะคะเพราะว่าการมีสุขภาพดีเนี่ยมันมีสุขจริงๆนะคะทุกคนอยากให้มีความสุขกับสุขภาพดีๆของเรานะคะยังไงก็ดูแลตัวเองกันนะคะ <chuckles> นั่งทานส้มตำค่ะนานแล้วไม่ได้ทาน ค่ะเผื่อด้วยนะคะพี่อ้อมได้เลยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมทานเผื่อพี่อ้อมทานเผื่อไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้วแล้วก็เลยพอเวลาอิ่มแล้วเราก็จะมีเวลาคุยกับคนอื่นนะคะแต่ตอนหิวเราจะไม่คุยกับใคร <chuckles> ค่ะฝั่งนู้นเขาก็ เป็นร้านนะคะแล้วก็มีดนตรีฟังด้วยนะคะทุกคน อืมอากาศเย็นจนหนาวเลยค่ะลมแรงมากนี่มีดอกอันนี้น่าจะเป็นทองอุไรใช่ไหมคะทุกคนทุกคนรู้จักดอกนี้ใช่ไหมคะต้นนี้เนาะทองอุไรนะคะทองอุไรนะคะเนี่ย ทองอุไร มีดอกไม้ลมแรงมากนะคะทุกคน อยากให้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเนี่ยค่ะดอกลีลาวดีนะคะสดชื่นไหมคะ ดอกลีลาวดีนะคะหรือเขาเรียกว่าดอกลั่นทมแต่ตอนนี้เขาจะใช้เปลี่ยนเป็นลีลาวดีนะคะอ๋อไม่รู้จักต้นทองอุไรเนาะค่ะเป็นต้นไม้ไทยนะคะ อันนี้เป็นลีลาวดีหรือว่าที่เขาเรียกว่าลั่นทมนั่นเองนะคะ ค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ด้วยกันนะ ขอบคุณน้องแนนซี่มากๆเลยอาหมวยนิดบอกว่าพร้อมเอสอาหมวยนิดนี่ทานพร้อมเอสจนเอวบางร่างน้อยเลยค่ะประกอบกับทำงานหนักด้วยก็เลยยิ่งผอมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ หุ่นดีเลยนะคะจากลูกหมีน้อยกลายตอนนี้กลายเป็นลูกหนูไปแล้วนะคะ น่ารักจริงๆ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาตกไม่หยุดเลย
ยังปรอยๆอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่อ้อมอ่ะ
เท ลงมา
เทลงมาแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มเทลงมาแล้วค่ะ ฝนเริ่มตกนะคะ ขอบคุณทั้ง 22 ไลค์นะคะ ที่ให้กับทางมั่งมีตอนนี้นะคะ นี่มาชมบรรยากาศ <sighs> ดูสิคะน้ำสวยมากๆระยิบระยับ ระยิบระยับจริงๆจะแอบพาไปดูบรรยากาศในร้านนะคะ แต่เราจะแบบว่าต้องแพนกล้องไปไม่ให้คนอื่นไม่ให้โดนคนนะคะ เดี๋ยวขอเดินไปเรื่อยๆ แพนกล้องไปเรื่อยๆทุกคนเดินไปด้วยกันนะคะ นี่ให้ชมอุ๊ยชมน้ำไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศริมน้ำคนเขาก็ฝนตกเขาก็เข้าไปข้างในกันหมดแล้ว เขาเข้าไปข้างในกันหมดแล้ว ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ
เก็บข้างบนก่อนเก็บข้างบนให้พี่ก่อนเก็บข้างบนให้ลูกค้านั่ง
คนเยอะมากค่ะ ไม่กล้าเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวโดน ติดท่านอื่นๆนะคะ แล้วก็ มายืนชมวิวกันต่อดีกว่า ฟังเพลงไปด้วยเนาะ ใครรู้จักเพลงนี้บ้างคะ มีใครรู้จักเพลงนี้บ้าง ขอจันทร์ใครร้องเพลงนี้ได้บ้างคะ ฟังเพลงกันนะคะทุกคน สวัสดีคุณบัวนะคะ สวัสดีคุณบัวนะคะ ที่เข้ามาในทักทายพี่อ้อมนะคะ ยายพงษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับผม
สวัสดีเพลงพวกเรานะคะวงซิงเกิลกันนะคะ
เป็นโฟกัสนะครับ
ดนตรีสดสองคนด้วยกัน
ใช่ครับ แล้ววันนี้ยังแนะนำเพลงกันได้เหมือนเดิมนะ
ระหว่างเขานอนต้องรอ
<laughs>
ที่มีเวลาอยู่พอดี
ใช่ถูกเวลามากเลยนะ
นี่หนูไม่มากับฝนนะฝนเข้ามา
คุณจิรายุสวัสดีค่ะ มาชมวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆแล้วก็ฟังเพลงด้วยกันนะคะทุกคน
สองโต๊ะด้วยกันเพราะว่านั่งใต้ต้นไม้พอดี
สุดยอดไปเลยนะ
ไม่โดนฝน
ลองถามใจเขาหรือยังนะฮะ
ฝนตกนะคะ ตอนนี้แต่เราก็ไม่ยอมเข้าร่มกันค่ะ ยายพงษ์ทานข้าวหรือยังคะ คุณจิรายุทานข้าวหรือยัง แม่ยุพาสวัสดีค่ะ เพลงเพราะไหมคะ ร้านโอยัว เดอะเทอเรสตรงถนนพระรามเจ็ดตรงสะพานพระราม7ค่ะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ คุณจิรายุ พามาชมบรรยากาศสวยๆริมน้ำโจสวัสดีโจโจกกอกสวัสดีครับ
ว่าเมื่อไร จะ ได้
คุณบัวขอบคุณสำหรับหัวใจพลังบวกนะคะ
เธอไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่าให้ฉันเข้าใจ
มาฟังเพลงกันค่ะ
แต่ที่อยากคิดเพียงใด จะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจาง
จะรัก
ไปจากเธอ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาวันนี้นะคะฟังเพลงด้วยกัน
ก็เพราะเธอ คือลม หายใจเธอคือทุกสิ่ง ไม่ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน จะ แต่เธอ หน้าตาเหมือนยาย่าเลยอะ
หน้า
ยาย่าตอนเด็กๆเหมือนเลย
หน้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
วันและคืน
ใครร้องเพลงนี้ได้บ้าง
ทำไมต้องฝืนใจทนเรื่อยมา
ขอบคุณสำหรับหัวใจสีแดงสวยๆนะคะคุณซิริ
เจอเธอครั้งใดไม่เคยกล้า
ร้องตามได้นะคะ
จะบอกมา ในใจ ก็คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร
เจอ
เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่า จะ ได้เจอ
เย็นสบายมากค่ะแม่ยุพาค่ะ
เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้
ลมเย็นมากๆเลยค่ะ
ว่าให้เธอ
บรรยากาศดีจริงๆค่ะคุณจิรายุ ก็เลยคิดถึงทุกคนนะคะอยากจะให้มาเห็นบรรยากาศดีๆ
แต่ที่อยากเพียงใด จะนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ
แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆด้วยกัน เธอคือ
คือลมหายใจ
หายใจ เธอคือทุกอย่าง
เธอคือทุกอย่างจะ
เพลงเพราะหมวยนิดเดี๋ยววันหลังมานั่งด้วยกันนะ
รักเธอไม่มีวันจาง ไปจากเธอ ก็เพราะเธอ คือลมหายใจเธอคือทุกสิ่ง ไม่ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้
แม่ยุพาทักคุณสิรินะคะ
ใจฉัน จะ แต่เธอ
ลมแรงมากค่ะทุกคนดูจากน้ำนะคะ ลมแรงมากๆ เพลงเพราะไหมคะยายพงษ์ คือ
ไม่นะครับผมนึกว่าหยดใส่ไม้นะตอนแรกนะฮะ
เดี๋ยวให้ฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วอ้อมต้องลงแล้วนะคะ
นึกว่าน้องยาย่าจะหยดใส่ไม้เมื่อกี้
เดี๋ยวรอน้องเขาร้องอีกหนึ่งเพลงนะคะ
ไม่ใช่นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องลาจากกันไปแล้วนะคะในวันนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมา
ครับผม อยากฟังเพลงไหนก็บอกเข้ามาครับผม
ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศสวยๆแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆอีกนะคะ เดี๋ยวรอหนึ่งเพลงก่อนนะคะ ดูซิว่าเขาจะร้องเพลงอะไร อ้อมมาทานข้าวที่ร้านชื่อร้านโอยัวเดอะเทอเรสตรงสะพานพระราม7ค่ะ คุณยายพงษ์ค่ะอ่ะมาฟังเพลงสุดท้ายด้วยกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ คุณบุ๋มจ้าหมุนเหรอคะ สงสัยสัญญาณเน็ตไม่ดีแล้วนะคะ หมุนหรือเปล่าคะทุกคน อ้อมไม่ค่อยมีเวลาค่ะคุณจิรายุพอถ้ามีโอกาสได้ออกมานั่งทานข้าวนอกบ้านแล้วบรรยากาศดีๆอ้อมก็จะอยากจะให้ดูบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ โอ้ยแม่ยุพาขานักร้องร้องไม่ได้ค่ะ16ปีแห่งความหลังนะคะ เดี๋ยวไว้ไปอีกร้านหนึ่งค่ะบ้านเหนือน้ำอะค่ะร้านนั้นน่ะร้องเพลงยุคเราเลยค่ะแม่ยุพา ตรงปทุมอะค่ะ เดี๋ยวถ้าอ้อมไปร้านนั้นนะเดี๋ยวอ้อมจะบอกแม่ยุพาก่อนว่าอ้อมจะไลฟ์แล้วนะแล้วจะขอเพลงนี้ให้ ว้าวเลยใช่ไหมหมวยนิด ร้านนี้น่ารักค่ะอยากให้มานะหมวยนะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ จ้าโจ้กกอกยังไงก็แจ้งทางลุงมานะให้ถ้าให้จัดกิจกรรมไงก็แจ้งมาจ้า รู้สึกว่าโจ้จะชอบชุดพยาบาลพิเศษ <chuckles> ยายทันเกิดทันไหมคะยายพงเกิดทันไหมคะ16 ปีแห่งความหลังน่าจะทันกันหมดนะคะพวกเรา <chuckles> สวยจังเลยไม่อยากกลับบ้านแต่เดี๋ยวต้องกลับแล้วนะคะทุกคน <chuckles>
ได้ครับ
โชคดีสำหรับ พี่ใช่ไหมคะน้องแนนซี่ที่น้องแนนซี่ตื่นไววันนี้เลยมีโอกาสได้น้องแนนซี่มาอยู่ในช่องด้วยนะคะ
Happy birthday to
เรามาช่วยกัน Happy Birthday โต๊ะอื่นกันนะคะทุกคน
Happy birthday
ใครเกิดก็ไม่รู้เดี๋ยว Happy Birthday เขาด้วยกัน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
หวังว่าไลฟ์สด สั้นๆของพี่อ้อมจะสร้างความสุข
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ให้กับทุกคนที่เข้ามาได้นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็นานๆพี่อ้อมจะไลฟ์ด้วยค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตอนนี้กำลังเดินีทางไปที่โต๊ะแล้วนะฮะ
แต่อีกหน่อยนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปอะ ค่ะ พี่อ้อมจะม ไลฟ์สด ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ1วันนะคะ จะจัดเป็นไลฟ์สดของพี่อ้อมพูดคุยกับทุกคนนะคะ ดีใจอะค่ะที่น้องแนนซี่มีความสุขที่เจอพี่นะคะ
Happy birthday
พี่อ้อมก็ดีใจเช่นกันนะคะน้องแนนซี่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะที่ให้กับใบมั่งมีมาโดยตลอดเลยนะคะ
ครับผม
กำลังใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะมันเป็นพลังให้ทางมั่งมีอะค่ะ
Happy birthday
นำผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพออกมามอบให้กับทุกๆคนแล้วก็มาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร ให้กันตลอดไปนานๆนะคะขอบคุณมากๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาต ลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่อ้อมต้องกลับบ้านแล้วนะคะ คุณวัดวัดสวัสดีนะคะ คุณวัดวัดขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจช่องใบมั่งมีนะคะ
หากจะเป็นภูเขา
อ้าวให้ฟังเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะทุกคน
ฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
เพลงนี้น่ารักอ่ะ
หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย
เดี๋ยวอ้อมจะแจ้ง เวลาอีกทีนึงนะคะแต่จะไลฟ์
หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน
ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะเหมือนว่าเรามาเจอกันนะคะแต่ช่วงเวลาเดี๋ยวอ้อมจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ไกลๆเธอ
อ๋อ บ่ายๆเหรอคะ <chuckles> อ๋อค่ะค่ะบ่ายๆค่ะค่ะ
ก็เพราะเธอคือเธอเป็นสวรรค์ ให้มา ฉันจะ
Good night ค่ะน้องแนนซี
เก็บรัก่ษาเอาไว้ ให้นานจะไม่มีใครทำร้ายเธอ ที่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหัวใจที่มี
อุ๊ยขอบคุณคุณเพนสีนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะอ้อมกำลังจะลงไลฟ์แล้ว
Baby I love you
นะคะอีกหน่อยอ้อมจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ
ba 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 Baby I love you
ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ นะคะ
ba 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 ba.
I love you นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ